เหรียญรุ่นนี้นะคะเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์พิเศษก็คือบูชา1เหรียญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์2องค์ด้านหน้านะคะจะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์ย้อนยุค เป็นย้อนยุคปี 2479 ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี องค์รุ่นนี้นะคะออกจากวัดจุฬามณีปลุกเสกโดยหลวงพ่ออิฐนะคะวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามเนื้อจะเป็นมหาชนวนกระไหลทองลงยาสีแดงแล้วก็จีวรส้มค่ะ ชื่อรุ่นนะคะพรปีใหม่ ออกปี 2565 ความสูงเฉพาะองค์พระนะคะอยู่ที่ 2.7 เซนเรียบกรอบทองคำแท้แล้วเนี่ยความสูงอยู่ที่ 3.2 เซนค่ะไม่รวมห่วงพระนะคะเลขโค้ดก็คือเลข 2249 เลขโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะคะ เลี่ยมกันน้ำแล้วเลี่ยมกรอบทองคำแท้ 18K หรือทองคำแท้ 75% งานกรอบนี่จะเป็นงานแกะลายด้วยมือนะคะลายจะสวยคมชัดอย่างนี้เลยไม่ใช่งานปั๊มลายทั่วไปค่ะ นี่คือด้านหน้าแล้วก็นี่คือด้านข้างนะคะ แล้วก็นี่คือด้านหลังค่ะ น้ำหนักทองคำนะคะอยู่ที่ 2.1 กรัมแล้วก็มีกล่องเดิมๆจากวัดให้เลยนะคะ ร้านออกบัตรรับประกันพระแท้นะคะไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนค่ะพระแท้และทองแท้นะคะสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ